คนเลยนะครับอยู่กับผมสมชามแล้ววันนี้เรามาเล่น Minecraft นี่ Game บุกบ้านกันอีกแล้วนะครับผม
อีอี
ซึ่งครั้งนี้นะครับเราไม่ได้มาแบบบุกบ้านธรรมดาเว้ยครั้งนี้เราจะบุกบ้านแล้วแบบมีแน่มี
<laughs> บุกบ้านอีกแล้วเหรอ เออ
mod One Piece มาเสริมด้วย
อาจจะเฮ้ย
ซึ่งแน่นอนนะว่าครั้งนี้เราจะเป็นพวกแบบว่าพวกลูกกระจอกนะครับหรือว่าทหารมารินโง่ๆกากาธรรมดานะครับซึ่งบุกบ้านครั้งนี้
เหรอ
โคตรเหี้ย
คนที่เราต้องบุกนะครับผมก็คือลูฟี่เนี่ย
นะครับลูฟี่จะ
โคตรเหี้ย
เนี่ย
เป็นคนกันบ้าน
เลย
เข้าบ้าน
เอง
นะครับผมโอเค
เออ
ซึ่งแป๊บหนึ่งขอแนะนำก่อน
ครับผมก็
ซึ่งคนที่รับบทเป็นลูฟี่คือกูเองนะครับ KraProw นะฮะหน้าตาดีเหมือนลูฟี่นะครับ ตามนั้นแค่นั้นแหละ
โอ้เชด
ถุย
เดี๋ยวก่อนลูฟี่หน้าตาดีงั้นเหรอมึงพูดผิดพูดใหม่
ใช่ครับหน้าตาดี <laughs> หน้าตาดีเป็นผมเลยนะ
โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวจะเริ่มกันนะครับใน3 2 1ทุกคนเก็บหมดศูนย์เลยครับ
ครับผม
โอเค
ครับ
นี่ game mode ศูนย์ละโอเค
อ้าวไอ้เหี้ย game mode ศูนย์ให้กูด้วย
โอเคแป๊บนึงนะผมปรับเบคอนไปกินก่อนเฮ้ยครั้งนี้เราจะแบบไฮเทคกันนะเว้ยดู นี่พี่ดู
อะไร อะไรวะ
ลืม spawn เพชร
นี่ อุ้ย เอ้ยเนี่ยโอ้ยมีสะพานพี่เฟิร์สครั้งนี้มีสะพาน
เดี๋ยวยิงก่อนยิงก่อน
โอเคพี่ยิงเลยพี่ยิงเลย
จะเอาบอจะเอาบอ
1 2 3เออว่ะมีผลปีศาจซ่อนอยู่ในบ้านหนึ่งผลนะครับผมในเมืองในนี้
อ่าใช่ครับคือใน
เออแล้วต้องเราพวกเรากินอะไรกันวะ
ฮะ
เออ
พวกเราไม่มีอะไรกินครับ
ครับ
เฮ้ยกูลอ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 ย
กินก็ตาย ผ่านแล้ว
เดี๋ยวพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สลอยเฟิร์สลอย
โอ้ยผมก็ลอย
กูก็ลอยตอนนี้
โอ้
เฮ้ยจะลอยเข้าบ้านกันเลยเหรอ
โหดูในบ้านดิดูในบ้านดิในบ้านเต็มเลยอะ
โอ้โหมันโคตรมันแคบแหลกอะโดน bandit ค่ะ ทำอะไรโอ้ยเรียบร้อยหนึ่งนัด
โหในบ้านเต็มเลย
ฮัลโหลโอ้เดี๋ยวมันใช้อะไรยิงกูวะ
โอ้
โอ้ย
เอ้ย
เลตอน
ตกโอ้โห เออไป
ไปไป go go
โอ้ยอ๋อโดน skeleton ยิงกูรู้แล้ว
โอ้ยโคตรแรงเลยโอ้โห
เฮ้ยเราว่าเราไปเป็นแบบนี้ดีกว่าไปเป็น
ไปเลยพี่
ไปกันเป็นกลุ่ม
formation ดีกว่า
เยโด
เออ
โอ้โหเดี๋ยว
เออโอ้ยแม่
เดี๋ยวโจรสลัดมันจะมาฆ่าเจ้าของบ้านว่ะ
ไม่ได้ โจรสลัดตีแรงจริงโจรสลัดตีแรงจริงเจ้าของบ้านอยู่แต่ข้างบนดิ
อยู่แต่ข้างบนอยู่แล้วอยู่แต่ข้างบนเนี่ยไม่ได้ออกไปไหนเลย
อยากได้อาหารกินจังเลยตอนนี้
โอ้ยโจรสลัดออกไปแล้ว <laughs> เฮ้ยเยโดโจรสลัดโคตรโหดอ่ะ
เหี้ยยิงอย่างด้านหลัง
โหดจริงอ่ะโหดมากอ่ะ ใช่ป่ะ
โหดจริงโหดจริงต้อง
เอาเลยครับดูเหมือนว่าตานี้
ตีมันตกสะพานตีมันตกสะพาน
อืม เอ้ย
คนเฝ้าบ้านจะชนะใสๆนะครับผมลูฟี่นะฮะชนะแบบ easy easy นะครับ
โอ้ย
บอกเลย
คนพ่อบ้านหรือคนพ่อบ้านไม่มีโอกาสชนะไม่ใช่เหรอครับ
อะไรนะ
คนพ่อบ้านไม่มีโอกาสชนะไม่ใช่เหรอครับ
เฮ้ยมันก็ไม่แน่ไม่นอนหรอก
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอาเชี่ย
แค่สู้กับ bandit ยังสู้ไม่ได้เลยนะภาษาอะไรจะมาสู้กับลูฟี่ฮะ
เหี้ย
โอ้ยโคตรโหด
คิดจะมาสู้กับลูฟี่เหรอมันเร็วไปล้านปี
โอ้
เจ้าลูกสมุนจัดการมันซะ
โอ้ โอ้ยเอ้ยผมแบนเดดโดนลอยหมดแล้ว
ฮึ ฮึ ฮึ
คือตอนนี้ผมกินผลโกมุโกมุอยู่นะ
ฮึ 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 ฮึโดนสเลใบชังเคิลเนี่ยนะ
ชังเคิลมันโหดนะเว้ย
นะขอลองดิ
เรียบร้อยโอเค
อย่าดูถูกมัน
ขอลองหมัดโกมุโกมุดิ โกมุเก่า โกมุโกมุโน ไอเชียน
ยิงไป
ยังยืดกูมัน
ยิง ยิงยิงยิง
จ้อยๆว่ะ
ยิงยิงโอ้ยโอ้โห
อะไรยืดยืดขึ้นมาวันนั้น
ใช่
กมุกมุโนไง
โกมุโกมุโนครับ
มุกมุโนะ
นี่ครับอันนี้คือเกียร์2นะครับผมเกียร์
จะตายแล้ว
ลอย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 แล้วลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้ว
2 เวลาเราใช้เราจะมีค่าสถานะ แล้วพอใช้เสร็จก็จะไอ้นี่นะฮะ
โอ้ย
ติดสถานะ slow กับดาบหัก
เอ้ยผมอยากลอยบ้างว่ะลอยแล้วมันชีวิต happy มากเลย
เราทุบบล็อกของ
ไอ
เราทุบบล็อกได้
ลอง
อย่า
ไหมของ
ท่า
ลอยเลย
บ้านอะไรพวกนี้ได้ไหม
ต่อไป ท่าต่อไปคืออะไรอุ้ย
อย่าลอยเลย
กูระเบิดบ้านตัวเองทำไมเนี่ย
เฮ้ยอันนึงเฮ้ย
เราทุบบล็อกของบ้านได้ไหม
โอ้ยอย่าเพิ่ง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 ไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่าง ไปไหนครับ เฮ้ยสวัสดีจ้ะโอ้ย
ไล่ยิง skeleton ในบ้านกัน
เข้าทางไหนวะ
โอ้ย
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
โอ้ย คิดจะมาแหย่มกับลูฟี่เหรอมอนนะ
เออ
ฮะมอน
โอ้ย
แบนเดตลุมตีโอ้ย skeleton ยิงมอนเอานี่ไปกิน
ชิบหายกูลอยแล้ว
นี่ไง
ฮึบฮึบ
<laughs> มันแรงวะ
เขาตีกันแล้ว เรายังอยู่นอกบ้านอยู่เลย ไล่เคลียร์มอนอยู่
โกมุโกมุโน
แล้วโอเคโอ้ย
เอ้ยนี่เนียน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 เหรอพี่เบิร์ดเนียนเหรอพี่เบิร์ดเนียนเหรอพี่เบิร์ดโกมุโกมุโน
โอ้ยเออ
นี่
เดี๋ยวต้องยิงจากข้างบนแล้วมั้งไอ้เหี้ย
โกบุโกไอ
นี่
ลูฟี่นี่ยิงปืนไม่เข้าปะ
เข้านะครับเข้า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 
เข้าพี่เข้า
เข้าเหรอ
ใช่ครับ
เออครั้งนี้เข้าครั้งนี้เข้า
ไม่สมจริงเลย
เอ้ยผมคือสิ่งที่ผมอยากจะนั่นน่ะผมอยากจะหาผลปีศาจก่อนปะ
อ๋ออยากหาผลวิสาในบ้านก่อนใช่ไหม ผลที่พี่เอาไปใส่คือผล
ใช่
slow นะของฟอกกี้
ความสามารถ
ความสามารถคือ
โอ้
มันตีแรง
slow
ความสามารถคือ
ยังวะ
slow ทำให้ศัตรูช้าลง
<laughs> เออแค่นั้นแหละ
สิ่งที่แตะกำหนดเวลาได้อะอะไรประมาณนี้
ใช่ใช่ทำให้ศัตรูช้าลงแค่นั้นแหละ
อืม
โอ้ไม่เป็นไรหรอกถือว่าดีแล้วล่ะ
เดี๋ยวนะ bandit นี่มันเป็น spawner หรือไงมันมาเรื่อยเลย
ใช่ใช่ หมดเลยพี่มีเงินหมดมีเงินหมดเอ้ย
มันมีเยอะพี่
bandit เขาโหดเอ้ย
โอ้โหผมหมวกพังว่ะผมหมวกพังเลยป่ะ
เนี่ย
เฮ้ย
ผมยังเหลือท่าไม่ตายอีกนะท่าไม่ตายของลูฟี่ท่าสุดท้ายไม่รู้คือ
เกียร์สี่
อืม
เกียร์สี่
เกียร์สี่จริงอ่ะ
เออเกียร์สี่ทำอะไรวะ
เกียร์สี่จริง
โอ้ยไอ้เหี้ย
กระโดดลอย บินบิน บินลอยฟ้าได้ทำอะไรก็ได้ตีแรงมาก
ถึงก็ตายเลยเหรอวะ
เดี๋ยว
ตกพี่ตก
เอาเมื่อกี้พี่ทูตายได้ไง
ล่วง
รู้หรอ
โอ้
เมื่อกี้ผมใช้เกียร์สี่มา
โอ้เฟิร์ส พี่เฟิร์สไม่โคตรเยอะเลยอะ
อะไรพี่เฟิร์สอะไรพี่เฟิร์สโอ้ย
พี่เฟิร์สโคตรเยอะ
ไม่พวกนี้
นั่นดิ
พวกนี้
แม่
ไม่เผลอ
ไม่เยอะมาก
งเอ้ยโคตรเยอะเลย
เมื่อกี้เผลอระเบิดบ้านตัวเอง
เราทุบบ้านได้ปะวะ ทุบบ้านได้ปะวะ
มา
อุ้ยไม่ได้พี่ไม่ได้ห้ามทุบเอาทุบเลยนอกจากบ้านอุ้ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยโคตรเยอะเลย
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
โอเคงั้นกูไม่
บอกเลย
ไปเกาไป
ทุบก็ได้
ว่าไม่ได้แดกครับ
โอ้แล้วมันตีแรงมากอ่ะ
อุ้ยโอ้โห ไอ้เฟิร์สอุ้ยอย่ายิงผมดิ
Come on come on come on เอาได้บวกได้ได้หมด ได้หมดเดี๋ยวจะสดชื่นนะเจ๊ เฮ้ยใครมันอยู่รอบบ้านทางนู้นวะใครวะโอ้ยยิงโดนด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้โหเหมือนเราสไนยิงระยะไกลอะ
หมด
ยังกับพลซุ่มยิง
ไป
ไอ้เหี้ยมันตีกันเองตาย
อะไรมอนนี่
กระสุนหมด
นี่ครับ
อุ้ย
ขอกระสุนเพิ่มได้
หมัดยางยืดปิ้ว
อุ้ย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 
หมัดยางหมัดยางยืดปิ้วไม่โดนครับ
ขอกระสุนได้ไหมกระสุนหมดแล้ว
หมัดยางยืดปิ้ว
อุ้ย
แมลงวะมอน
เอาไปซ่อนไม่ไหนวะเอาไปซ่อนไม่ไหนวะ
พี่ซ่อนไม่บอกเนี่ย แต่ผมซ่อนมาในบ้านนะครับ
ใช่ใต้ดินป่ะใช่ใต้ดินป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อ้าวแล้วกูจะบอกเราไปวะเนี่ย
โอเค
หมัดยางยืด
กระสุนกูหมด
หมัด
สองสแต็กแม่งเกลี้ยงเลย
ยาง ยืด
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 ยืดอุ้ย โอ้โห
เฮ้ย bandit เพียบ bandit เพียบ
คนโฟกัสแต่ตัวข้างนอกกู
อ๋อ
หมัดยางยืด
โอ้โหหลบได้
เกลียดท่าเนี่ย
สะใจมากเรามีความสุขมากใครอยู่ใต้บ้านนะพี่เฟิร์สเหรอ
โอเค
เดโดดูกล้องอะไรกันเอ่ย
โอเค
ดูกล้องอะไรกัน
ใครวะ
ทำอะไรอยู่ใต้บ้านก็ผมเนี่ย หมัดยางยืด
เอ้ยเอ้ย
เรา
เด้
กำลังทำไอ้นี่อยู่ทำฟาร์มอยู่
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส ผมชุดพรางผมขอใส่ชุดได้ป่ะ
หมัดยางยืดปิ้ว
พี่เฟิร์สชุดพรางใส่ชุดนะ
เสกไปเลยเสกเลย
เอาเลยครับ
อ้าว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 
อยู่ใต้บ้านเยอะๆนี่ไง
อุ้ยหืมเกียร์สี่
เกียร์สามเกียร์สามอุ้ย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 โอ้
กะเพรากะเพรา
อ๋อ
ยโอ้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 ยอ้าโอ้ยโอ้ยเอือ
พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สพี่เฟิร์ส พี่เฟิร์ส
ว่า
ตาย
เรียบร้อยไปหนึ่งที
ตีแรงมากโอ้ยแล้วมันเกิดใต้บ้านเลย
เป็นกรรมแล้วอย่าลืมเซตลืมเซต
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเกิดใต้บ้านทั้งนั้นอะบันไดทางไหนวะ
กับ
เออแต่ว่าผลพลังผลพิศาจหายไม่ใช่เหรอ
เออหายนะ
ใช่
เอ้ย
เสกใหม่พี่เสกใหม่พี่เสกใหม่เลย
พี่ทู ได้เดี๋ยวนี่
โอ้
พี่เฟิร์สอะไรพี่เฟิร์สโอ้ยเออ
ไอ้เหี้ย
เอาบ่าวพี่ทูพี่ทูพี่ทูเอาพี่ทูขอบคุณครับ
โอ้ย
โอ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหไทยมอนโอ้ดูไทยมอนดิ
ชิบหายมึงจะสโลกูทำไม
เชี่ย
พี่โดน slow กี่วิอ่ะ อุ้ยผมเกือบตายว่ะ
สโลว์กี่วิวะ
ผมเกือบตายอ่ะผมเกือบตายอ่ะ
5วิละเหลือ5 วิ
มึงจะส
เกือบตายอ่ะ
3
โลใส่กูทำไม
2 1
เอ้ยผมเดี๋ยวผมกินอาหารให้ทุกคนนะ
โอเคขอบคุณครับ
โอเค
แอปเปิล
แป๊บนึงกำลังไอ้นี่อยู่ game mode หนึ่งโอเคมาละ
ใช่เหรอ
ใช่ครับผมโอเคหาย
ใช่เหรอ
game mode หนึ่งเลยครับเชี่ยมอนแม่งได้ผลว่ะอย่าโดนแล้วทำไมท่ามันอลังจังวะ เออโคตรน่ากลัวครับมอนตอนนี้ ศัตรูตัวฉกาจนะผล slow นี่มันชนะลูฟี่อะเนี่ยการแข่งขันนะ
ใช่เหรอ
สุดท้ายก็
สุดท้ายก็แพ้อยู่ดี
Foxy ก็แพ้
แต่ Foxy มันเกลียน
เออ
สายเกรียนนะสายเกรียน
ผมตายออกมาผลใหม่นะ ไม่เกี่ยว
พี่ทู เดี๋ยวพี่ทูจะหมัดยางยืดพี่ทู
เตรียมผล
พี่ทูหมัดยางยืดมันไม่ถึงว่ะ
ไม่โดน
ไม่ถึง
ที่ไหนวะ
เดี๋ยวผมไปใช้เกียร์2บ้างนะครับใช้เกียร์2ไปตีมอนนะฮะ
เอาละ
เดี๋ยวตีพี่ทูดีไหมหมัดยางยืด เฮ้ยมีบันไดด้วย
อุ้ยใครยิงวะ
เกียร์2อย่าอย่า อย่าโอ้
ไม่ตาย
เฮ้ยโอ้ยชิบหายแล้ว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 ที่สถานะ เอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เอ้ยนี่ไงเฮ้ยทำไมโดนล้วงโอ้ย slow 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 โอ้ยโอ้ย
ลาก่อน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 
เฮ้ยเดี๋ยวผลมันไปไหนวะ ใครมันมาแอมแปะวะ
อะไร
มีคนม่อนขุดไปกี่อัน
ผมขุดไปอันหนึ่งแต่ว่ามันหายมันโดนระเบิดไง
อ๋อโดนระเบิดโอ้ยพี่เฟิร์สแอมแปะพี่เฟิร์สแอมแปะนี่ไง
เฮ้ยผมไอพี่ผมเนี่ย obsidian กับนั่นมาแล้วนะไอของที่หายากสุดกันนั่นน่ะกับไอ บล็อก diamond มาอันนึง
เดี๋ยว
เหลือเพชรสามอัน
สรุป
เหลือเพชรสามอัน
โอเคเหลือ3อันนะโอเคจะได้วางถูก
ไม่กลัวละ
<laughs>
อุตส่าห์เนียนแล้ว
เนียนมากเมื่อกี้โอ้ยหูเอาตรงๆนะผลไอมอนนั่นกูไม่ได้ให้มันเลยเกียร์นี่หมาย ให้ทายมอนพี่ slow กี่วิ
กี่วิ
พี่ slow 12 วิอ่ะโดน1ทีอ่ะ ไอเชี่ยคือกูอยู่นิ่งๆเลยไม่ต้องขยับอ่ะ พูดง่ายๆไม่จะโดนท่ามอนได้คือจบเกมครับ GG well play ครับ นะฮะ
โอ้พี่ให้เลือกผลผิดแล้วล่ะ
เออกูเพิ่งรู้ตัวเนี่ย นี่ไงพี่ทู
โดนเลย
พี่ทูพี่ทูโอ้ยพี่ทูพี่ทู พี่ทู เออกูกลัวมากเลยกูกลัวเสียงไอ้ผลปีศาจของไอ้มอนมากเลยเนี่ย
โอ้
มอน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 ยังไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยตกโอ้ยกระตุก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 
ตอนคืน
ตอนคืนตอนคืนเช้าเช้าเช้าเร็วเช้าเร็ว อุ้ยตุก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  อย่าเพิ่งขุดตอนนี้นะ <laughs> กันไม่ได้
เซตดิ
เออไม่ต้องพี่ไม่ต้องพี่หายแล้วหาย
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
เอาเฮ้ยช่วยหน่อย
บล็อกมันหายอ่ะ
กำลังขึ้นไปแล้วอยู่ไหนวะ
ไม่พี่ทูผมออกไม่ได้ผมปีศาจไง
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เฟิร์สมันขุดบล็อกบ้านไม่ได้ พี่เฟิร์สมันขุดบ้านไม่ได้พี่ พี่เฟิร์สมันขุดบ้านไม่ มันขุดบ้านไม่ได้พี่เอ้ามันติด slow มอน
slow ทำไม ไอ้ห่า
พี่เฟิร์สมันขุดกำแพงบ้านไม่ได้นะพี่นะ
เอาข้างบนหมดแล้วเหรอ
ใช่พี่เฟิร์สขอขุดกำแพงบ้านไป
ถึงกับเดินไม่ได้เลยทีเดียว
ใช่เดินไม่ได้เลยอ่ะ แป๊บนึงไปวางใหม่ก่อนนะ พี่เฟิร์สแม่งจอมแอมแปะว่ะ
อะไรวะ
แอมแปะพี่แอมแปะเดี๋ยววางเองวางเองเนี่ยแม่งบ้านเป็น
แอมแปะแอมแปะ
คืออะไรวะ
รูได้ไงกูงงมากเลย
เออผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
แม่งเอ้ย
ขอบคุณครับ
เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวกูยังไม่เริ่มโอ้โหดูท่ามัน
กูอีกแล้ว
ดูท่ามันโอ้โห slow 12 วิไปดิ12 วิไปที
กูเดินไม่ได้เลย
12 วิไปทีมีธนูอยู่อะไรอ่ะมีธนูอยู่ยังไงยังไง
ติด weakness ด้วยนะ
ใช่ครับติดสถานะแบบโหดร้ายมากครับเวลาโดนท่าไอมอนเนี่ย โอเค
เฮียโคตรโหดเลย
มันติดทุกคนเลยอ่ะ
ใช่โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ้าอ้า
skeleton
อ้าอ้า อ้า
เอามาหนึ่งอันเอามาหนึ่งอัน
เออมันคือโคตรเกรียนอ่ะ
วิ่งกลับแล้ววิ่งกลับแล้ววิ่งกลับแล้ว
ไอ้ผลปีศาจเด็กซวย
พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สผมรอดแล้วผมรอดพี่เฟิร์สแล้ว
พี่ทูพี่ทูพี่ทู
อ้าวเหี้ย
อะไรนะ
ตายแล้วตาย
กูว่าแล้วใคร
ได้
แล้วพี่เฟิร์
ยิง
พี่ทู
สผมรอดแล้ว
ได้ครบทุกอย่าง ได้ครบยังได้ครบยัง
เหลือเลยสองอันเลยสองอันเหลือสองอัน
cover
นี่ไงพี่เฟิร์ส
เหลือสองอัน
โอ้โหโอ้โห
นี่ไงพี่เฟิร์สนี่ไงพี่เฟิร์ส
โอ้โหโอ้โห
เรื่องยิงธนูเลยผมเก่ง
สองอันพี่เฟิร์สเหลือสองอัน
โอ้โห
เฮ้ยทำไมยิงไม่โดนวะ
กันอยู่กันอยู่กันอยู่
อ๋อกันอยู่กันอยู่ กินไว้ก่อนครับเหลือ2 อันครับเราต้องคุ้มกัน2อันครับผมนะฮะ
สองอันพี่เฟิร์สเหลือสองอัน โอ้
เออพี่เฟิร์สโอ้ยโอ้โหเจ็บว่ะเจ็บว่ะพี่เฟิร์สนี่ บาสุก้ายางยืดปิ้ว
ชิบหาย
อะไร
พี่โจ
บาสุก้ายางยืดปิ้ว
โดน slow เนี่ย โคตรเซ็ง
โคตร slow อ่ะนี่ไง
โอ้ย
พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สจะมาแอมแปะอีกไงพี่ผมรู้
โอเค
อะ
พี่แม่งแอมแปะ <laughs> ตาย
เวน
มือบาสุก้ายางยืด
อ้าย
อะไรบาลูก้าอะไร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 
โอ้ โหแม่งใช้ปืนไล่ยิงเลยครับ ชิบหายแล้วชุดจะพังพี่ทูพี่ทูบาสุก้ายางยืดเอ้ย
เข้าไหมเนี่ย
ยิงและยิง
เข้าไหมพี่มันเข้าไหมพี่
ยิงอย่างเดียว
เข้าเว้ยเฮ้ย
บาสุก้าอ๋อ ไอ้มอนไอ้มอนมึงพลาดแล้วมึงพลาดแล้วมึงพลาดแล้ว
ไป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  นี่ กระปิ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 
โอ้ยชิบหายแล้วพี่ทูพี่ทู
โอ้ย
พี่ทูไม่ดอกพี่ทูต้องตายพี่ทูต้องตายโอ้ยโอ้ยโดนยิงเป็นฆ่าพี่ทูก่อนฆ่าพี่ทูพี่ทูอ้าว อ๋อ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อ้าว
แล้วทีนี้เอาเพชรไว้ไหนวะ
มอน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 
เอาเพชรเอาเพชร
ไว้ในกล่องนะ
มอนมอนไม่หรอกมอนอย่าหวัง
ฆ่าตัวตายแป๊บ
เฮ้ยพี่
อะไรมอนอะไรมอน โอ้ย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 นี่ไงโอ้ยโอ้ย
มีเลือดมาใหม่แล้วกะเพรามึง
อะไรนะพี่โอ้ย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 ไอ้มอนไม่
โดนแน่
เออ
ฉลาดโอ้แล้วกูตื่น
เฮ้ย ไปพี่ไปไปแล้วพี่เฟิร์ส
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้
ลุงลุงวิ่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 งเลยวิ่งเลย
พี่ทูตายใช่ไหม
อย่าตีผมอย่าตีผม
เมื่อกี้พี่ทูตายโอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่ทูตายป่ะเมื่อกี้พี่ทูไม่ตายนี่
ซอส
ไม่เมื่อกี้ล่วงตกตึกเฉยๆกูรีเลือด
อ๋อเรื่อง
เรียบร้อย
อ๋อถ้าตายก็ต้องเหลืออีกบล็อกหนึ่ง
ตก อ๋อถ้าเกิดพี่ทูตายก่อนเนาะพี่ทูเอาของมาใส่กล่องยังไงก่อนตาย
เอามาวางก่อนแล้วค่อยตาย
อ๋องั้นก็จบ Game GG well play นี่ไงเดี๋ยวขอลองใช้ท่าใหญ่หน่อยสิ อ้า โหเกียร์3แรงมากครับ
เรียบร้อย
คือพี่แบบมีท่าแรงๆเนี่ยพี่ไม่ใช้เว้ย
ไม่คือมันจะ cooldown นานเข้าใจอารมณ์ปะ มัน cooldown นานมากไงแล้วพอใช้ปุ๊บแบบมันก็จะติดสถานะ slow เหมือนกัน ไม่เชื่อไม่เชื่อเดี๋ยวพี่ลองไปหาเดี๋ยวพี่ลองไปใช้ท่าแรงใส่มอนนะ เดี๋ยวดู
นี่ได้มาแล้ว
ใช้ใครดี
2 3
เนี่ยพี่เฟิร์สผมลองใช้กับพี่เฟิร์สนะพี่
5แล้วไง
เนี่ยพี่แรงไหมพี่โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ใช้ยังไง
ไม่ตีพี่เฟิร์สไม่ได้โอ๊ยไอ
X C V B
เออ
โอ้
ใช่เป็น
แค่นี้แหละ
เป็น mod ที่น่าสนใจคือเดี๋ยวขอลองใช้ท่าสุดท้ายหน่อยดิ อ๋อที่ใช้ไม่ได้เพราะผลปีศาจหมดโอ๊ยโอ้โหไอเชี่ย bandit แม่งก็เกิดในบ้านกูเลยเอามอนว่าไงสวัสดี มอนไหนพี่ลองใช้ท่าสุดท้ายใส่มอนหน่อยดิ
ท่าอะไร
เออไม่รู้เหมือนกัน ฆ่าเราฆ่า bandit ฆ่า bandit ฆ่า bandit โอ้โหไม่เพียบไม่เพียบอุ้ยตีแรงอุ้ยโอ้
อุ้ยเป็นลังเป็นลังเป็นลัง
ผลปีศาจกูหมดเลย
โอ้
นี่ครับคือใช้ท่าแรงไปมันก็ไม่ตายนะฮะ ผมเลยคิดว่าผมใช้ท่าเบาๆแล้วก็ตอดไปเรื่อยๆน่าจะ work กว่านะครับ โอ้ยคลิปมันจะแรงไปไหนวะ โอ้ย โอ้ย
โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้นะครับต้องจบไปที่ก่อนนะครับผมขอบคุณดูมากเลยครับ
กด
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม
ครับผมก็ว่าจะมี mod อะไรไหมกูโดนอะไรตีวะเนี่ยไอ้สัตว์
บาย
โอเคบ๊ายบายครับผมแล้วเจอกัน
โอเค
กดไลค์กดแชร์คลิปกูด้วยขอบคุณครับ
ครับผม
ครับ